อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสาม การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เรื่องกระสุนทางฉินเฟิงไม่ต้องเตรียม แต่อีกฝ่ายสามารถยืมกำลังมือปืนจากฝั่งฉินเฟิงได้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการร่วมมือ แต่การที่เกาหยูคังเลือกทำแบบนี้ ฉินเฟิงคิดว่าทางฝั่งตนได้ผลประโยชน์กว่ามาก เพราะยาที่ผสมลงในกระสุนใช่ว่าจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ในนัดเดียว อีกทั้งพวกมันแต่ละนัดยังมีมูลค่ามาก คนจากฝั่งทหารรับจ้างเฟิงหลีพร้อมกระโจนสู่สมรภูมิแล้ว ในเวลาเดียวกันฉินเฟิงก็ได้ค้นพบคนอีกกลุ่มหนึ่ง ก่อนเริ่มการต่อสู้ฉินเฟิงได้ขยายพลังสมาธิออกไปเดิมต้องการสแกนสถานการณ์โดยรอบ ช่วงเวลาเดียวกันณสถานที่ห่างไกลฝีเท้าของเหลยหญิงชะงักลง บอส คนอื่นๆหยุดฝีเท้าตามมองเล่หญิงด้วยความงงงวย ใบหน้าของเหลยหญิงที่หม่นทะมึนอยู่แล้วกลายเป็นดำสนิทยิ่งกว่าเดิม ตั้งหลักรออยู่ที่นี่ก่อนอย่าเพิ่งไปที่นั่น เหลยหญิงแน่นอนไม่คิดเอ่ยปากว่ากลุ่มคนของตัวเอง เกรงว่าจะถูกอีกฝ่ายรู้แล้ว พลังสมาธิของฉินเฟิงกับเหลยหญิงเคยปะทะกันมาก่อน ดังนั้นย่อมสามารถตระหนักถึงสถานะของแต่ละฝ่ายได้ ฉินเฟิงถือว่าแกโชคดีรอดไปได้อีกครั้ง หากฉินเฟิงบอกเรื่องของเขาแก่เกาหยูคังแผนการลอบโจมตีครั้งนี้คงล้มเหลวแน่นอน อย่างไรก็ตามสิ่งที่เหลยหญิงไม่คาดคิดก็คือ การต่อสู้ในทะเลสาบกลับดำเนินต่อไปคล้ายไม่ตระหนักถึงการมาเยือนของเขา วือวือวือกระสุนปืนใหญ่หลายนัดถูกยิงออกไปในคราวเดียว เพียงชั่วพริบตากระสุนปืนใหญ่ลอยล่องข้ามผืนฟ้า ร่วงตกลงในทะเลสาบที่อยู่ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตร ไร้ซึ่งเสียงระเบิดกึกก้องทว่าเกิดหมอกหนาและรังสีสีม่วงกระพริบไหวนับไม่ถ้วน นี่คือปืนใหญ่พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า และสิ่งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อใช้จู่โจมสิ่งมีชีวิตใต้น้ำโดยเฉพาะ ภายใต้ทะเลสาบผืนใหญ่แห่งนี้ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่มิใช่มีเพียงจักรพรรดิมังกรเจียวหลง ช่วงเวลาที่กระสุนปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าร่วงตกลง แทบจะในทันทีสิ่งมีชีวิตมากมายพลันผุดขึ้นมาเหนือผิวน้ำในสภาพหงายท้อง เจ้าพวกนี้แม้จะเป็นแค่ผลพลอยได้จากการต่อสู้ แต่ก็ถือว่ามีราคาไม่น้อยเช่นกัน โฮก เสียงคำรามแทรกผ่านใต้น้ำ จักรพรรดิมังกรเจียวหลงคำรามเกรี้ยวกราดท่ามกลางหมอกหนาร่างอันใหญ่โตพรวดทะยานขึ้น จักรพรรดิมังกรเจียวหลงเหินขึ้นไปบนฟากฟ้า แต่นี่ไม่ใช่เรื่องเกิดความคาดหมายของทุกคน เพราะท้ายที่สุดแล้วจักรพรรดิมังกรเจียวหลงคือสัตว์ร้าย Ability มันครอบครองพลังสมาธิมหาศาลฉะนั้นย่อมสามารถโบยบินได้ เวลานี้ทั้งร่างของมันลอยอยู่กลางอากาศ เปิดเผยตัวตนต่อสายตาของฝูงชนโดยสมบูรณ์ ขนาดของมันใหญ่โตจนสามารถบดบังดวงอาทิตย์ และไม่รอช้าเร่งแหวกอากาศตรงมายังตำแหน่งที่ทำให้เกิดหมอกหนาทันที ปืนใหญ่พลังงานลมเตรียมพร้อมสอยมันลงมา มือปืนสับเปลี่ยนกระสุนใหม่อย่างรวดเร็วยิงออกไปอีกครั้ง ในพริบตากระแสลมกันโชกพลันลุกฮือ หลังกระสุนเกิดการระเบิดใบมีดนับไม่ถ้วนพลันปรากฏฟาดฟันเชือดเฉือนจักรพรรดิมังกรเจียวหลง มังกรเจียวหลงในอากาศถูกคมมีดสายลมทั้งฟันทั้งสับอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามใบมีดเหล่านั้นไม่สามารถตัดเข้าสู่เนื้อของมันได้ อย่างไรก็ตามแม้จะไม่อาจสร้างความเสียหายแต่ก็ยังช่วยขับไล่ให้มันถอยกลับไป กระสุนปืนใหญ่อีกชุดถูกยิงออกมาจักรพรรดิมังกรเจียวหลงจำต้องใช้ ability ของมันเข้าต่อต้าน สูญสิ้นพละกำลังสำหรับต่อสู้ลงเป็นอย่างมาก ทว่ากระสุนเหล่านี้ราคาทั้งหมดของมันรวมๆแล้วมีมูลค่ากว่าหนึ่งแสนล้านเหรียญ เตรียมตัวให้พร้อมเกาหยูคังเป็นคนแรกที่โจมตีระยะประชิด ทั้งตัวเขาถูกครอบคลุมด้วยกำลังภายในย่ำเท้าลงเพื่อส่งตัวทิ้งรอยปริร้าวลึกไว้กับพื้น ทั้งคนทั้งร่างของเขาทะยานขึ้นไปในอากาศมีดยาวในมือวัดเฉือนลงบนร่างของเจียวหลง ไปหลีเธอไปเฝ้าระวังเจ้าพวกนั้นส่วนฉันจะไปช่วยคนอื่นๆข้างหน้าชินเฟิงสั่งคำหนึ่ง ไปลีบยักหน้าผินกายให้กับฝูงชนปลดปล่อยพลังสมาธิตรึงลงบนร่างของเหลยหญิงและคนของเขา พลังสมาธิของเธอแข็งแกร่งมากเพียงตกลงบนร่างเหลยหญิงและคณะพากันขนลุกเกลียว เหลยหญิงกัดฟันแน่นฝืนทนต่อแรงกดดันจากการตรึงของไปหลี ทางฝั่งชินเฟิงเมื่อไม่มีอะไรให้กังวลเขาก็เริ่มลงมือทันที ร่างทรงนกยูงเพลิงฟ้าปะทุโหมก่อร่างขึ้นเป็นนกยูงที่กำลังลุกไหม้มีขนาดความสูงกว่าสองเมตร ยังไม่จบเพียงเท่านั้นระหว่างทะยานขึ้นสู่อากาศนกยูงเพลิงฟ้าจู่ๆก็แยกตัวออกเป็นสองจากสองเป็นสี่ นกยูงเพลิงฟ้าแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานเปลวไฟโฉบกระแทกเข้าใส่มังกรเจียวหลง เปรี้ยงนกยูงเพลิงฟ้าตัวแรกซัดเข้าตรงขากันไกของมังกรเจียวหลงแรงปะทะเล่นเอาหัวของมันเชิดไปอีกทางเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอีกสามที่เหลือราวกับมีจิตนึกคิดโฉบกายไปมาในอากาศมิได้โจมตีอย่างทันท่วงที ทว่าในตอนท้ายทั้งหมดระเบิดลงในตำแหน่งเดียวกันเกาหยูคังที่กำลังปลดปล่อยกระบวนท่าวอนยุทธชะงักงันเล็กน้อย สักพักได้สติดวงตาสาดประกายสดใส เทคนิคมีดสังหารสะบั้นต่อเนื่องเกาหยูคังเล็งฟันลงตรงช่วงท้องส่วนล่างของเจียวหลงปราณใบมีดปะทุเดือดในอากาศห้าโครงโครงโครงใบมีดปราณกำลังภายในของเกาหยูคัง สับสะบั้นไม่หยุดยั้งเชือดเฉือนเกล็ดมังกรอย่างต่อเนื่องทุบทำลายการป้องกันของมัน จนเลือดมังกรทะลักออกมาได้รับบาดเจ็บหนัก เจียวหลงร่ำร้องคร่ำครวญทนไม่ไหวจำต้องสะบัดหัวมุ่งเป้ามาทางเกาหยูคังปากใหญ่อ้ากว้าง ฟุ้งคลื่นน้ำขนาดใหญ่ถูกยิงออกมาอานุภาพรุนแรงราวกับช่วงเวลาเขื่อนแตกเกาหยูคังถูกกวาดพัดหายไปกับคลื่นน้ำทันใด ต้นไม้โดยรอบทั้งหมดจมอยู่ใต้คลื่นน้ำหักโค่นลงตามกระแส ในเวลานั้นเองร่างเงามนุษย์ที่เบื้องหลังกระพือด้วยคู่ปีกสีฟ้าพลันโฉบเข้าหามังกรเจียวหลง ตูมบังเกิดเสียงปะทะหนักทึบระหว่างอำนาจอันแข็งแกร่งสิ้นการปะทะร่างใหญ่โตอย่างหาที่ใดเปรียบของจักรพรรดิมังกรเจียวหลง ราวกับถูกยกลอยสูงขึ้นจากเดิมกว่า ยี่สิบ เมตร Ability ที่คอยทานรับของมันถูกทำลายจนก่อเกิดความเจ็บปวด ในเวลาเดียวกันร่างเงาจางๆของเกาหยูคังก็ปรากฏขึ้นเบื้องบนจากอีกทิศทาง เขาผุดขึ้นมาจากคลื่นน้ำที่ถาโถมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่อาจทราบเทคนิคมีดสังหารสะบั้นคลั่ง ตำแหน่งของเกาหยูคังเมื่อเทียบกับตำแหน่งของจักรพรรดิมังกรเจียวหลงแล้วถือว่าสูงกว่า ดังนั้นการโจมตีด้วยมีดนี้พริบตาเดียวก็ตกลงบนร่างเจียวหลงทันใด เปรี้ยง หากมิใช่เพราะเจียวหลงคือสัตว์ร้ายระดับจักรพรรดิ ช่วงเวลาเมื่อครู่ที่ถูกอำนาจของผู้ใช้พลังเลเวลซีโจมตีมันคงตายไปแล้ว แน่นอนการต่อสู้ยิ่งนานยิ่งดุเดือดเจียวหลงเองก็มิใช่เป้าหมายที่จะโค่นล้มกันได้ง่ายๆร่างกายยาวเหยียดของมันเริ่มเลื้อยไปในอากาศสะบัดหางฟาดเกาหยูคังปลิวกระเด็นออกไปไกลนับหนึ่งร้อยเมตรโครมหินตรงเทือกเขาพังทลายลงจากแรงกระแทก ระวังปล่อยให้ฉันจัดการเอง ค้อนเขย่าสวรรค์ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวลดีเก้าที่ก่อนหน้านี้เกาหยูคังเรียกว่าเจิ้งเฉียน วาดค้อนยักษ์เป็นวงเหวี่ยงกระแทกเข้าใส่ร่างของจักรพรรดิมังกรเจียวหลง ทว่ายามเมื่อค้อนประทับลงมังกรเจียวหลงกลับถอยไปเพียงครึ่งก้าว มันร่ายระบำร่างยาวในอากาศอีกครั้งกวาดเอาเจิ้งเฉียนปลิวหายไปจากท้องฟ้า ยิงปืนใหญ่สนับสนุนเร็ว หยางซานออกคำสั่งอย่างรวดเร็วบรึมหากกระสุนถูกยิงเข้าปกคลุมจักรพรรดิมังกรชะลอการเคลื่อนไหวของมัน เมื่อคลื่นโจมตีจากการกวาดลำตัวของมันสิ้นสุดลงเกาหยูคังก็กลับมา แม้จะได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการต่อสู้ ฉินเฟิงปลดปล่อยร่างทรงนกยูงออกมาอีกครั้งเขาไม่คิดเอาเครดิตสังหาร แต่พยายามช่วยสนับสนุนเกาหยูคังสร้างจังหวะโจมตีดีๆให้อีกฝ่าย หลังจากนั้นผู้ใช้วรยุทธ์โบราณคนอื่นๆก็เริ่มไล่ตามทัน กระโจนเข้าสู่สนามรบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในจุดที่ห่างออกไปสองตาของเหลยหญิงแนบลงบนกล้องส่องทางไกลเฝ้ามองฉากต่อสู้สีหน้าของเขาซีดขาว บอสถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเขาคงฆ่าจักรพรรดิเลเวลดีได้จริงๆ กองกำลังทหารรับจ้างเหิงอยู่หน้าหวาดหวั่นนักเจิ้งเฉียนใกล้จะได้ขึ้นเป็นเลเวลซีแล้ว หากปล่อยให้เกาหยูคังฝึกฝนคนเก่งมีความสามารถต่อไป และครอบครองวัตถุดิบของจักรพรรดิสัตว์ร้ายตัวนี้ไปได้จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องดีกับกลุ่มเล่ถังของพวกเราเลยใช่แค่ตอนนี้จึงเฉียนก็แทบไม่ใช่ตัวตนที่จะยั่วยุได้แล้วยิ่งถ้ามันขึ้นเป็นเลเวลซี ไอ้ลูกสำส่อนนั่นมันฆ่าพี่น้องของพวกเราไปตั้งหลายคน คนกลุ่มเล่ถังเห็นได้ชัดว่าไม่เป็นมิตรกับคนของเกาหยูคังหรืออาจกล่าวได้ว่ามีความแค้นฝังลึก เลยหญิงเองก็รู้ดีถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน เพิ่งคิดว่าการโค่นระดับจักรพรรดิสัตว์ร้ายมันง่ายดายถึงขนาดนั้นหรือไงกันเลยหญิงเริ่มคิดแผนร้าย ตอนที่สามร้อยเก้าสิบสี่อย่าทำในสิ่งที่คุณไม่อยากให้คนอื่นทำกับคุณ นำผงดึงดูดสัตว์ร้ายมาแล้วไปโปรยใส่พวกมันเลยหญิงกล่าวด้วยความเย็นชา มนุษย์และสัตว์ร้ายต่อสู้กันมานานนับร้อยปี ดังนั้นในเมื่อเกิดการคิดค้นผงขับไล่สัตว์ร้ายขึ้นก็ย่อมมีการคิดค้นผงดึงดูดสัตว์ร้ายเป็นธรรมดา ผงดึงดูดสัตว์ร้ายจะถูกใช้ได้อย่างเหมาะสมก็ต่อเมื่อในสถานการณ์ที่คุณแข็งแกร่งมากๆและไม่อยากเดินทางออกค้นหาตลอดเวลาในทุ่งล่าคุณสามารถใช้ผงดึงดูดสัตว์ร้ายให้เข้ามาได้ด้วยผงนี้ นอกจากนี้ยังสามารถใช้มันวางกับดักได้อีกด้วย เมื่อก่อนในตอนที่ฉินเฟิงอยู่ในเมืองไห่เขาก็เคยถูกลอบวางกับดักด้วยผงนี้เช่นกัน อันที่จริงนี่ถือเป็นวิธีเล่นตุกติกในแบบฉบับกลุ่มเล่ถัง ส่งใครไปดีเล่เต๋าแกไป น้อมรับคำสั่งบอสคอยดูผลงานฉันได้เลย เล่เต๋าแห่งกลุ่มเล่ถังมิใช่ผู้ใช้พลังธรรมดาธรรมดาแต่เขาคือผู้ใช้ ability มืดช่วงเวลานี้ ability มืดถูกเปิดใช้งานทั้งคนทั้งร่างของเขาพลันกลายเป็นเงาแฝงตัวมุ่งตรงไปยังทิศทางของฉินเฟิงและคนอื่นๆอย่างรวดเร็วเตรียมลอบวางกับดักเกาหยูคังเป็นผู้ใช้พลังเลเวล ซี ก็จริงแต่พลังสมาธิของเขามิได้แข็งแกร่งถึงขนาดตรวจจับได้ เนื่องจากเอกลักษณ์ของรูนมืดที่เน้นไปทางความสามารถในการซ่อนเร้นและบดบังสายตา หากเป็นคนในระดับเดียวกันย่อมไม่มีทางตระหนักได้ถึงการดำรงอยู่ของเล่เต๋า ย่อมไม่มีผู้ใดรู้ตัวอย่างไรก็ตามในกลุ่มกองกำลังทั้งสองบังเอิญมีใครคนหนึ่งที่ดันแข็งแกร่งกว่าเล่เต๋าเนี่ยสิเป็นไปหลี เดิมไปหลีก็คอยจับตาดูเลยหญิงและคนอื่นๆอยู่แล้ว ตอนนี้เมื่อเล่เต๋าลอบเคลื่อนตัวเข้ามาชัดเจนว่าย่อมไม่คิดดี มีคนลอบเข้ามา ไปหลีส่งข่าวผ่านทางพันธสัญญา สีหน้าของฉินเฟิงหมองลงหากเป็นคนของกลุ่มเล่ถังจำต้องระวังไว้ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่เกาหยูคังเป็นเป้าหมายของพวกมันอยู่ก่อนแล้ว ต้องระวังไม่ปล่อยให้พวกมันลอบทำเรื่องชั่วร้าย เมื่อคิดถึงจุดนี้ฉินเฟิงก็ถอนตัวออกจากท่ามกลางสนามรบเขากวาดพลังสมาธิออกไปเมื่อมันกระทบเข้ากับรูนมืดฉินเฟิงก็พบกับเป้าหมายทันที วิสร่างของฉินเฟิงกระพริบไหวข้ามผ่านผืนป่าอย่างรวดเร็วตรงไปปรากฏกายเบื้องหน้าเล่เต๋า เล่เต๋าสะดุ้งตกใจ มองไปยังผู้มาเยือนเล่เต๋าจดจำได้ทันทีว่าเป็นฉินเฟิง เพราะท้ายที่สุดแล้วฉินเฟิงคือคนที่สังหารเล่ชาง กองทหารรับจ้างของพวกเรากำลังออกล่าอยู่ข้างหน้าเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดขอให้หยุดเพียงเท่านี้ฉินเฟิงกล่าวเสียงจม สีหน้าของเล่เต๋ามืดมนลง นี่มันเจอฉันแล้วงั้นหรือ ไม่หรอกหน้าบางทีมันอาจหลอกกันก็ได้ เมื่อได้ข้อสรุปเล่เต๋าที่อยู่ในซ่อนเงาก็เริ่มก้าวต่อไปข้างหน้า ฟุบ ซ่อนเงาของเล่เต๋าเคลื่อนกายผ่านฉินเฟิงไปอย่างรวดเร็ว หลอกกันจริงๆด้วยไอ้สารเลวน้อย ระหว่างสบถในใจพริบตานั้นเขาพลันรู้สึกได้ถึงลมหายใจร้อนๆเป่าใส่เบื้องหลังขนทั้งร่างลุกเกลียวแฝงกายสู่ความมืดมิด Ability ถูกใช้ออกทั่วบริเวณพลันฟุ้งไปด้วยรังสีทมิฬเล่เต๋าจมดิ่งหายเข้าไปในความมืดมิด และในเวลาเดียวกันกับใบมีดที่ลุกไหม้ไปด้วยไฟสีฟ้าตัดผ่านในจุดที่เล่เต๋าเคยยืนอยู่ หากถูกคมมีดนี้เล่เต๋าย่อมตายอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อมีดโฉบพ้นประกายแสงที่ลุกไหม้บนใบมีดก็กระทบเข้ากับต้นไม้ข้างๆระเบิดขึ้นในฉับพลัน ตูมลำต้นไม้หนาหักโค่นลงในคราวเดียว อาร์เล่เต๋าร้องครวญด้วยความเจ็บปวด แรงระเบิดนี้มิเพียงโค่นต้นไม้แต่แตกกระจายด้วยส่งผลกระทบมาถึงเขา ต้องไม่ลืมนะว่าโดยปกติแล้วร่างกายของผู้ใช้ ability น่ะอ่อนแอมาก ช่วงเวลานี้ร่างของเล่เต๋าถูกเปิดเผยออกมาไร้ซึ่ง ability ใดๆคอยปกปิด สารเลวไปลงนรกซะ พลังสมาธิของเล่เต๋าถูกเร่งเร้าเงามืดรอบกายบิดกระตุก มันยืดขยายออกฉกเข้าพัวพันรอบเท้าและลำตัวของฉินเฟิง ยังไม่หมดเล่เต๋าชี้นิ้วไปทางฉินเฟิงปลดปล่อยลำแสงสีดำออกมาทันใด ลำแสงนี้ฉินเฟิงคุ้นเคยกับมันเป็นอย่างดีเพราะมันคือลำแสงแห่งความมืด หากถูกโจมตีโดย ability นี้พละกำลังจะหดหายกลายเป็นคนอ่อนแอความแข็งแกร่งลดทอนลงอย่างรวดเร็ว แต่แน่นอนว่าต่อให้ฉินเฟิงคุ้นเคยกับมันมากเพียงใด แต่เขาจะไม่ยอมปล่อยให้การโจมตีของเล่เต๋าตกกระทบลงถึงตัว พลังสมาธิของฉินเฟิงถูกปลุกเร้าในทำนองเดียวกัน รังสีแสงสีแดงพลันปะทุก่อร่างเป็นมังกรขนาดใหญ่ขึ้นทันใด มังกรใหญ่โอบล้อมว่ายวนรอบกายฉินเฟิงกวาดเอารูนมืดที่มุ่งร้ายกระจัดกระจายไปทุกทิศทาง จากนั้นร้องคำรามอ้าปากฉกเข้าสังหารเล่เต๋า นี่มันเทคนิคมังกรไฟเล่เต๋ากรีดร้อง จะกรีดร้องก็ไม่แปลกเพราะท้ายที่สุดแล้วเจ้าสิ่งนี้มันทรงพลังเกินไป ต่อให้เล่เต๋าอยู่ในเลเวลดีแต่เขาไม่ได้เชี่ยวชาญ ability มากถึงขนาดนั้น ยิ่งเป็นท่า ability มืดเรียกได้เลยว่ามีน้อยนิดแทบจะขาดแคลน สรุปสั้นๆว่าแทบไม่มีท่าใดจะใช้รับมือกับมันได้ เมื่อเห็นเทคนิคมังกรไฟเล่เต๋าก็ตระหนักได้ว่าอีกฝ่ายมิใช่ตัวตนที่สมควรประมาท เงาเขมือบ เล่เต๋าวาดมือออกทันใดนั้นเองเบื้องหน้าเล่เต๋าจู่ๆก็ปรากฏกำแพงวังวนสีดำ มังกรไฟอ้าปากถลาเข้าไปจมลงสู่กระวังวนของเล่เต๋าโดยตรง อย่างไรก็ตามเวลานี้หน้าผากของเล่เต๋าผุดไปด้วยเหงื่อเย็น เงาเขมือบเป็นท่าที่ดีแต่ยิ่งพลังโจมตีที่มันต้องทานรับมหาศาลเท่าไหร่ พลังสมาธิของผู้ใช้ก็ยิ่งถูกสูบกลืนตามไปมากเท่านั้น เล่เต๋าชัดเจนว่าไม่คาดคิดว่าการโจมตีของฉินเฟิงจะทรงพลังถึงขนาดนี้ หัวมังกรใหญ่ถูกกลืนเข้าสู่วังวน ทว่าเมื่อช่วงลำตัวว่ายตามเข้าไปได้เพียงครึ่งการป้องกันจากเงาเขมือบก็ถึงขีดจำกัด บรึ้ม กระแสวังวนทมิฬแหลกสลายลงทันใด อีกครึ่งของมังกรบุกมาถึงตัวเล่เต๋า อาร์ค มังกรไฟครึ่งหลังโถมกลืนเล่เต๋าหอบทั้งคนทั้งร่างของเขาไปกับมันกระแทกเข้าใส่ต้นไม้ใหญ่โดยตรง ปัง แรงปะทะอันโหดเหี้ยมทั้งหมดซึมซาบเข้าสู่กายเขา ในชั่วพริบตาชุดต่อสู้ภายนอกก็ได้รับความเสียหายโดยสมบูรณ์ เปิดเผยให้เห็นว่าภายในยังมีเสื้อกั๊กที่สาดแสงสีม่วง ออก เล่เต๋าได้รับบาดเจ็บสาหัสตรงหน้าท้อง ไอออกมาเป็นเลือด ฉินเฟิงก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว มีดกษัตริย์ครามในมือชี้ปลายแหลมไปยังเล่เต๋า แต่ในจังหวะนั้นเองเล่เต๋าลุกพรวดขึ้นทันใด เอานี่ไปกินซะ เศษผงบางอย่างถูกปาเข้าใส่ฉินเฟิงบดบังวิสัยทัศน์เขา เล่เต๋าฉวยโอกาสนี้หันหลังวิ่งหลบหนีไป ฉินเฟิงสูดดมได้ถึงกลิ่นของมัน ก็ตระหนักได้ทันทีว่าคืออะไร นี่มันผงดึงดูดสัตว์ร้าย เหอเหอดูเหมือนว่าไอ้วิธีเล่นตุกติกแบบนี้ กลุ่มเล่ถังจะนิยมใช้มันซะจริงๆ กำลังภายในของฉินเฟิงปลดปล่อยสู่ภายนอก ป้องกันมิให้ผงดึงดูดสัตว์ร้ายกระทบเข้ากับร่างกาย สองเท้าเริ่มขยับไหวไล่ตามเล่เต๋า แกไม่ตายดีแน่ ในเมื่อคิดทำร้ายผู้คนด้วยสิ่งนี้ ถึงเวลาก็เมื่อตนตกเป็นเหยื่อบ้างก็ต้องแบกรับได้ วิสวิสวิส ฉินเฟิงที่กำลังไล่ตามจากเบื้องหลัง จู่ๆก็เริ่มใช้ซ่อนเงาอย่างกระทันหัน เล่เต๋าไม่รู้เรื่องนี้ เขาเพียงนึกว่าตนว่องไวยิ่งกว่ารู้สึกตัวอีกทีคนที่ไล่ตามมาก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทว่ายังมิทันได้ถอนหายใจโล่งอก ฉินเฟิงพลันปรากฏกายขึ้นเบื้องหน้าของเล่เต๋า รูม่านตาของเล่เต๋าเบิกกว้างในแววตาสะท้อนให้เห็นถึงแสงกระพริบไหวของคมมีดที่กำลังปาดลงมา มีดกษัตริย์ครามวาดผ่านสายตาเขาไป ศีรษะขาดจากลำคอไหลตกลงทันที พรวด เลือดทะลักออกจากเนื้อที่ดำไหม้จึงนองเป็นแอ่ง เล่เต๋าตาย การต่อสู้ระหว่างฉินเฟิงกับเล่เต๋าไม่ได้ถูกปกปิดแต่อย่างใด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งทหารรับจ้างเฟิงหลีหรือทหารรับจ้างของเกาหยูคัง กระทั่งกลุ่มเล่ถังล้วนรับรู้ถึงมันได้ทั้งหมด ปัจจุบันพลังสมาธิของแต่ละฝ่ายสามารถสแกนได้เฉพาะฉินเฟิงเท่านั้น แต่อีกคนหนึ่งไร้ซึ่งลมหายใจชัดเจนว่าเขาตายไปแล้ว ณ สถานที่ห่างไกล สมาชิกของกลุ่มเล่ถังกลายเป็นเงียบงัน วินาทีต่อมาทั้งหมดคลิกลงบนอุปกรณ์สื่อสาร ส่งบางอย่างไปยังอุปกรณ์สื่อสารของเล่เต๋า เล่เต๋าแน่นอนย่อมไม่ตอบสนองใดๆเพราะคนก็ตายไปแล้ว แต่เรื่องนี้พวกมันทำทำไมฉินเฟิงไม่คิดสืบความให้เข้าใจ ฉินเฟิงเผาร่างของเล่เต๋าอย่างรวดเร็วด้วย ability ไฟ ใช้พลังสมาธิเรียกอุปกรณ์รูนของศัตรูมาไว้ในมือตน สิ่งที่อยู่ภายในถูกเปิดเผยออกมา ชอบวางกับดักคนอื่นด้วยวิธีนี้ดีนัก งั้นคราวนี้ฉันจะทำแบบเดียวกันพวกแกบ้าง